สถานการณ์โควิด-19 ที่ระบาดในชุมชนคลองเตยวันนี้ค่อนข้างคงที่และมีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ความสำเร็จในการจัดการที่ชุมชนคลองเตยจึงกลายเป็นโมเดลคุมการระบาด ซึ่งหากว่าชุมชนอื่นๆในกรุงเทพสามารถจัดการได้แบบนี้ ก็น่าจะทำให้สามารถควบคุมการระบาดในภาพรวมได้ดีขึ้นค่ะ โจทย์ใหญ่ของการคุมระบาดก็คือการแยกผู้ติดเชื้อไม่ให้มาแพร่กระจายโรคนะคะ แต่จะทำอย่างไรในเมื่อกรุงเทพนั้นมีประชากรหนาแน่นค่ะ โดยเฉพาะในชุมชนแออัด ยิ่งแออัดก็ยิ่งเว้นระยะห่างได้ยากนะคะ อย่างเช่นที่ชุมชนคลองเตย และอีกหลายชุมชนเลยค่ะ อย่างบ้านหลังหนึ่งที่ The Active สำรวจนะคะ พบว่าบ้านหลังเดียวเนี่ยมีสมาชิกถึง 13 คนค่ะ แล้วก็มีห้องนอนแค่ห้องเดียว ใช้ห้องน้ำร่วมกันด้วย เพื่อบริหารจัดการอย่างครบวงจรนะคะ จึงเกิดการก่อตั้งคณะกรรมการต่อต้านโควิด-19 ชุมชนคลองเตย จากความร่วมมือของภาคประชาสังคม สำนักงานเขตคลองเตย และภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งภายหลังโมเดลนี้ถูกประกาศให้เป็นกลไกควบคุมโรคโดยชุมชน ภายใต้ชื่อศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดโรคโควิด-19 สำนักงานเขตกทม หรือ Community Quarantine ที่นำไปใช้กับ 50 เขตทั่วกรุงเทพค่ะ เรามาลองรู้จักโครงสร้างการทำงานกันนะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ฝ่ายค่ะ คือฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายปฏิบัติการตรวจเชิงรุก ฝ่ายบริหารจัดการผู้ติดเชื้อและกลุ่มเสี่ยง ฝ่ายบริหารจัดการพื้นที่ และฝ่ายบริหารจัดการวัคซีนค่ะ อันดับแรกคือเร่งจัดทำพื้นที่แยกกักหรือว่าศูนย์กักตัวระดับชุมชน เพื่อลดปัญหาความแออัดในระบบสาธารณสุขค่ะ จากนั้นจัดตั้งอาสาสมัครช่วยเหลือชุมชนหรืออสช.เพื่อดูแลคนในชุมชนกลุ่มต่างๆ โดยประสานงานกันกับคณะทำงานควบคุมโรค และคณะทำงานสนับสนุนการดูแลสุขภาพ แบ่งกลุ่มประชากรเป็น 3 ประเภท คือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ผู้ติดเชื้อและผู้พักฟื้นค่ะ ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงและต้องกักตัวนะคะ จะได้รับการตรวจหาเชื้อแบบสวอปค่ะ แล้วก็ดูแลเรื่องการยังชีพ จะได้ไม่ต้องออกไปทำงานนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อจากการเดินทางค่ะ สำหรับผู้ติดเชื้อที่ต้องรอการส่งตัวไปโรงพยาบาล หากว่าบ้านหรือที่อยู่อาศัยไม่เอื้อต่อการรอ ก็สามารถที่จะไปรอที่ศูนย์พักคอยที่ชุมชนเตรียมไว้ให้ ส่วนผู้ที่รักษาตัวหายแล้วต้องกักตัวต่อ ให้เข้าอยู่ในศูนย์พักฟื้นที่เตรียมไว้ให้ค่ะ นอกจากการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ทีมงานยังต้องแม่นเรื่องของประชากรศาสตร์นะคะ คือต้องรู้ว่าคนในชุมชนนั้นมีกลุ่มเสี่ยงอื่นๆ อยู่ตรงไหนบ้าง และเข้าไปดูแลเพื่อจัดการเชิงรุก ทั้งให้ระบบการตรวจเชิงลึกและเร่งฉีดวัคซีนตามเป้าหมายของกทม.ค่ะ การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพก็ทำให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ตรงกลุ่มเป้าหมายและทันท่วงที ผลลัพธ์ก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อน้อยลงค่ะ
คนไหนคนไหนคนไหนบ้างเนี่ย
และนี่ก็เป็นความพยายามที่จะนำรูปแบบการควบคุมโรคอย่างคลองเตยโมเดลเข้าประกวดนะคะ แต่แม้ว่าจะสามารถจัดการกับคลองเตยได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะนำไปใช้ได้กับทุกชุมชนในกรุงเทพค่ะ เพราะว่าปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของความพร้อมแล้วก็ต้นทุนของชุมชนเอง ที่สำคัญคือความร่วมไม้ร่วมมือของคนในชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญค่ะที่จะทำให้สามารถคุมการระบาดได้ดี แล้วก็เป็นโอกาสที่พวกเรานั้นจะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้เร็วที่สุดค่ะ